สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง NGAMEs ทุกคนนะครับเราอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้เป็นคิวของบอลถ้วยนะครับ เอฟ เอ Cup นั่นเองที่เราเรียกกันเป็นประจำนะครับ แต่ในเกมมันชื่อ Diamond Cup นะ เจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ตาหมี โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนั้นเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่ง เอา จะเอาคาริมเบนเซม่าลงมาครับ แล้วก็ มิดฟิลด์ตัวรุกเปลี่ยนเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดส เอาวารานลงมาแทน คูลิบารี่แล้วกัน โอเค ประมาณนี้ ไป ลุย สีเสื้อ เอาสีไหนดีล่ะ สีนี้ก็ได้อะนะครับ ที่สนามเหย้าของเนกาโดดอนยูไนเต็ดครับ ที่ประเทศอังกฤษ ต้อนรับการมาเยือนแอตเลติโกมาดริดครับ ยอดทีมจากสเปน เริ่มเคลียร์ครับแอตเลติโกมาดริดบุกจากซ้ายไปขวา บอลอยู่ที่คาราโซ คาราโซเจอกับกาเบรียลเฮซุสแหมเรายังแก้ไขกันมาได้ดีครับ ที่กิมิเนส แหมกิมิเนสก็ไม่แม่นครับ มาที่คาเซมิโร่ ซอน โอ้โห ซอนจะให้เร็วก็ไม่ได้ครับ จังหวะนี้ มาที่คาราโซอีกครั้งหนึ่ง ฟานไดเคลียร์ออกมา คาเซมิโร่มองแล้ว หยอดไปให้คาริมเบนเซม่า โอ้โห ยังเคลียร์กัน ยังแก้ไขกันได้ครับในด้านของอาร์เรนโกมาดริด ยานโอบลัก มองเพื่อนแล้ว ยังไงครับ เล่นสั้นๆ มาที่กิมิเนส กิมิเนสเจอลุมแล้ว แหม ยังแก้ไขกันออกมา มาที่เมนดาวะ เจอเสียบเลยครับ จังหวะนี้ไม่สนแล้วครับ ทางด้านของฮาคิมี่เสียบเลย แล้วกาเบรียลเฮซุสเห็นคาริมเบนเซม่าวิ่งไป แล้วตรงกลางมีบูโน่วิ่งไปไม่ถึงอีกครับ แหม จังหวะนี้มันอะไรครับเนี่ย มา ลูกสูตร ลูกหวังผลเรา เปิดโค้งโค้งพุ่งพุ่งโอ้โห พุ่งไป อะไรก็มาเรียเปิดเกมขึ้นมา เอาแล้ว โอ้โห ไปช้าเองหรือเปล่าครับจังหวะนี้ โอ้โห เจอโมราต้า หมุนไปหนึ่งที โมราต้า turn แล้ววาลาโฮวิช โยกออกไปแล้วยิง อื้อหือ เด็กอาวัดคุงวัดระยะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรครับ บอลมันไซด์ออกไป เปิดเกมขึ้นมาครับ เดวิดเดกา มาที่วาราน วารานมาที่ทีโอเฟอร์นันเดส ออกมาที่บูโน่ บูโน่เล่นสั้นๆกับซอน โอ้โห เจอกระแทก แหม่ยอเรนเต้ครับ ไม่ยอมให้เล่นง่ายๆนะครับ มาที่ซาวิด ซาวิดออกมาที่เมสันเมาส์ เมาส์ขวางออกมาให้คาราโซ มีฮาคิมี่วิ่งเข้าไปกดดันอยู่ แล้ว ไหลมาครับให้โมราต้า โมราต้ายังไง กาเบรียลเฮซุส ออกมาที่บูโน่ บูโน่มาที่คาเซมิโร่ เห็นทางด้านของคาริมเบนเซม่าขยับแล้ว แล้วซอนไปแอบอยู่ตรงนั้นพอดีครับ แล้วซอนเลือกตัวไหนสุดครับ เป็นกาเบรียลเฮซุสถึงไหม ไม่ถึง เอาแล้วยังไงได้ไหม ชนเสาอีก โอ้โห โอ้ย อะไรวะ มาที่คาริมเบนเซม่า แล้วโอ้โหจะอาศัยความสามารถเฉพาะตัวครับก็ไม่รอดดีครับแล้วเล่นกันสั้นๆมาที่ซาวิดซาวิดช้าแล้วครับ แต่คาริมเบนเซม่าไป สกัดจากข้างหลังครับผู้ตัดสินเป่าฟาวไป บูโน่มาที่ทางด้านของเบนเซม่าแล้วเบนเซม่าวิ่งไปแล้ว เจอกระแทกก่อนครับหลักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจังหวะนี้จบครึ่งแรกไปเลยครับศูนย์ศูนย์ครับ เริ่มครึ่งหลังกัน เปลี่ยนตัวโอ้โหอ่านไม่ทันเลย ครับในการดอนเริ่มเขียนครึ่งหลังครับ มาที่ฟันได อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแผนกันเล็กน้อยแล้วครับเดี๋ยวรอบอลออกนิดนึงนะโอ้โหจ่ายบอลแบบนี้อ้าวเราบอลไปได้ตัดบอลได้แล้วยังไงยังได้อยู่ไหมยังได้อยู่มาที่คาริมเบนเซม่า เห็นเหลือบเห็นแล้วครับแล้วยิงเลยครับเรียบร้อยครับลูกนี้แม่ ยานโอบัตไปยืนเหม่อลอยครับแม่ไปนึกถึงอะไรอยู่ครับจังหวะนี้ครับดูคาริมเบนเซม่าครับยิง ดูภาพช้าจังหวะนี้ครับ คาริมเบนเซม่าพลิกบอลพลิกตัวกลับมาแล้วยิงเลยครับแหมยานโอบัตยืนเหม่อลอยอยู่ครับ บอลพุ่งเข้าสามเหลี่ยมเห็นอีกทีก็บอลไปกระทบตะข่ายไปแล้วครับ ออกมาที่เลเกลอน คาราโซเลี้ยงบอลขึ้นมา เจอฮาคิมี่แล้วกาเบรียลเฮซุสแม่จะวิ่งเข้าไปช่วยแต่ก็เหมือนจะไปไปรบกวนการเล่นเพื่อนหรือเปล่าครับจังหวะเมื่อกี้ โมโรต้าเจอบาเบเด้ครับ คาซิเมโร่ สั้นๆมาที่บูโน่บูโน่เห็นซอนแล้วหรือเปล่ายังไม่เห็นครับแล้วบาเบเด้ยังเข้ามาซ้อนได้ ฮาคิมิ มาที่กาเบรียลเฮซุสเฮซุสเห็นแล้วโอ้โหยังเปิดไม่ได้ครับ คาราโซเข้ามา ก่อกวนก่อน โมราต้าพาบอลขึ้นมาครับจังหวะนี้ดูครับว่าจะทำได้ดีกันขนาดไหนครับของแอตเลติโกมาดริดอ้าวเจอแล้วโอ้โหอะไรวะนะ เอ้ย มานี่ดิมานี่ดิ โอ้ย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 มันอะไรนักหนาวะ โอ้ย เป็นศูนย์ศูนย์ เป็นศูนย์ศูนย์แล้วเอ้ยไปลูกบักเอ้ย มาที่ซอนซอนกระชากไหม แล้วพาบอลขึ้นมาเองครับมาที่บูโน่บูโน่เห็นแยนโอบักเมอร์อีกหรือเปล่าแม่ เดอะพอลเคลียร์ออกมาครับให้วราฮวิด แล้วโมราต้าวิ่งทำทางไปแล้วแต่มันล้ำหน้าไปครับแม่จ่ายไม่ได้ครับ มาเวเด้ ออกมาที่คาริมเบนเซม่า แล้วเบนเซม่าเห็นซอนขยับแล้วก็จ่ายทะลุช่องมาสวยครับแล้วซอนเฮอร์มินง้างเท้ายิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห ยิงแบบนี้โอ้โหครับแยนโอบลักไปเหม่อลอยอีกแล้วครับดูครับจังหวะนี้ ซอนเลี้ยงจี้มาเห็นเหม่อเหม่อก็ยิงเลยครับบอลพุ่งเสียบเสาแรกไปครับสวยสดงดงามครับจังหวะนี้ เอาความสดลงมาครับช่วงห้านาทีสุดท้าย มานี่เจมส์ฟอเรสต์มีความเร็วอยู่แล้วครับ ฮาคิมิเจอคาราโซได้อีกไหมไม่ได้อ่ะเราทุ่มเลยทุ่มทุ่มเร็วๆสิโอ้ยพอเอ้ย จะทุ่มแบบเร็วๆอ่ะไปแล้วเจมส์ฟอเรสดูความเร็วของเจมส์ฟอเรสครับแล้วเหลือบเหลือบเห็นแล้วแต่มีเพื่อนวิ่งถอยกลับมาแล้วเปิดไปตรงนั้นครับเป็นแบมบ้าขึ้นมง ยันบักยังไม่เหม่อครับลูกนี้ เหม่อมาสองลูกแล้วครับลูกที่สามถ้าเหม่ออีกก็ โดนไข่ทิ้งอะครับ จบเกมครับแหมเนกาลาดอนยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปได้ครับสองต่อศูนย์ ได้ประตูจากคาริมเบนเซม่าครับแล้วซอนเฮอร์มิน ไปหน้าเมนูเหมือนเดิม นัดต่อไปครับ เจอบาร์เซโลนาครับแหม จ่าฝูงยังไม่เปลี่ยนนะครับยังเป็นเนกาลาดอนยูไนเต็ดเหมือนเดิมครับที่สองเป็นนิวคาสเซิลครับที่สามเป็นบาร์เซโลนานั่นเองนะครับ ศึกชิงจ่าฝูงหรือเปล่าครับนัดต่อไป เอาละทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับสั้นๆเล่นทีละนัดทีละนัด ไม่ใช่หรอกมันมันยาวมันก็ขี้เกียจตัดเออตัดทีละนัดทีละนัดแล้วก็ค่อยๆทยอยลงบางทีก็สั้นนะผมตัดสับจนมันมันสั้นอ่ะเออให้มันกระชับกระชับหน่อยอะไรประมาณนี้ทั้งลงใน YouTube ด้วยแล้วก็ลงใน Facebook ด้วย Facebook ส่วนมากจะลงเป็นคลิปสั้นนะก็ไปใครที่ติดตามก็ ไปหาดูได้นะครับทั้ง ทั้งในช่อง YouTube YouTube ก็จะยาวหน่อยส่วนใน Facebook ก็จะแบบนาทีนึงอ่ะในคลิปสั้นมันอ่ะ โอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะก็ ขอบคุณมากมายไก่กองนะครับรักทุกคนนะจ๊ะ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคนซียารักนะจุ๊บๆมวบ
Be ready to fight and be ready to kill.